รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คิดการไกล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทันนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ในรายการคิดการไกลเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะทันจะมาชวนคุณผู้ชมนะคะให้โอกาสตัวเองค่ะเรียนรู้แนวทางแนวคิดใหม่ๆนะคะเพื่อให้เราไปได้ไกลไกลเท่าที่ใจเราฝันไว้ในรูปแบบของเราเลยแหละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแขกรับเชิญท่านต้องบอกเลยค่ะว่าคุณผู้ชมจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาท่านอย่างแน่นอนนะคะเพราะท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยงในรายการสามเณรน้อยปลูกปัญญานะคะและยังมีกิจกรรมอื่นๆร่วมกับเยาวชนอีกมากมายค่ะวันนี้นะคะท่านจะมาพูดถึงธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิตจะเป็นในรูปแบบไหนอย่างไรนั้นเราไปพบกับท่านกันเลยค่ะตอนนี้นะคะท่านก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราแล้วค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ทรัพย์ชูมหาวิโรค่ะ
เจริญพรสาธุ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้พระอาจารย์ช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อนุโมทนา ก็เจริญพร พระอาจารย์หรืออาตมาพระทรัพย์ชูมหาวีโรพระวิทยากรกลุ่มเพื่อชีวิตดีงามวัดอัมพวันและก็เป็นพระวิทยากรพระอาจารย์พี่เลี้ยงในโครงการสำเนียงปลูกปัญญาธรรมเจริญพร
พระอาจารย์ค่ะท่านทราบมาว่าพระอาจารย์เป็นพระพี่เลี้ยงมาหลายปีในสามเณรน้อยปลูกพัญญาใช่ไหมคะ
เจริญพร เจริญพร
ได้แบบแง่คิดหรืออะไรในการที่เราได้ไปเป็นพระพี่เลี้ยงในรายการบ้างอะคะ
ความจริงก็มีทั้งเรื่อง เรื่องที่เราคาดไม่ถึงนะเป็นเรื่องสนุกเรื่องความน่ารักแล้วก็แง่คิดอย่างเรื่อง
อืม
สนุกสนุกนิดนึงก็คือ เณรไปอยู่กับเราใหม่ๆใช่ไหมล่ะจากพ่อจากแม่ไปก็นอนไม่หลับ
ค่ะ อืม
เพราะเณรจะนอนมุ้งใครมุ้งท่านคือเป็นกรดนอนกรดแล้วก็จะกลัวผีก็ต้องอาศัยพระอาจารย์พี่เลี้ยงไปอยู่ข้างๆก็คอยเล่านิทานให้ฟัง
ค่ะ
ซึ่งปกติเราก็นิทานเรื่องนึงเราก็เล่าเล่าไปหลายเรื่องอ่ะจนนิทานจะหมดแล้วต้องกลับมาเรื่องเดิมเป็นภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สิบใช่ไหมแล้วก็จินตนาการไป
ค่ะ
พญานาคเจอกับไดโนเสาร์ทำยังไงพ่นไฟใส่กันยังไงเงี้ยเขาก็ฟังไปพอพระอาจารย์ เล่าไปเล่าไปก็นึกว่าเณรหลับแล้วเราก็หยุดเล่า
ค่ะ
นอนนะนี่นอนพักนอนข้างๆเณรก็อยู่ในมุ้งของเขา นึกว่าเณรหลับแล้วพอเราก็เงียบไปสักพักหนึ่งเณรก็บอกไงต่อครับพระอาจารย์ ก็อยากให้ยังไม่หลับก็อาจารย์ก็เล่าต่อนี่คือเป็นเรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ในการอยู่กับเด็กนานๆทำให้เราได้ ได้ความซาบซึ้งใจอย่างหนึ่งว่าทำให้เราเห็นความรักของแม่
ค่ะ
ว่าการที่เราจะดูแลหรือเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้เติบโตมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
มันต้องอาศัยความรักความเมตตาความเสียสละอย่างยิ่งนั้นหัวใจของคนเป็นแม่มันไม่ธรรมดางั้นเวลาที่เราเหนื่อยกับการทำหน้าที่เราก็จะนึกถึงว่าเออแม่เราเหนื่อยกว่าเราเยอะนะก็จะเกิดกำลังใจเกิดความคาบซาบซึ้งใจตรงนี้ก็ทำให้เรามีกำลังที่จะทำหน้าที่ของเราต่อไปได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นนั่นคือส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่เราได้ก็คือ พระอาจารย์มองว่าคนทุกคนสามารถพัฒนาได้ ถ้าให้โอกาสตัวเองหรือถ้ามีคนให้โอกาสเขา
อืม ค่ะ
อย่างเด็กทุกคนจะมาจากต่างครอบครัวใช่ไหมมันต่างครอบครัวการเป็นอยู่ก็มีความแตกต่างกันบ้าง
อืม
แต่พอมาฝึกในรูปแบบเดียวกันสวดมนต์ทำวัดฝึกเดินจงกรมทำสมาธิฝึกการอยู่ร่วมกัน คือคนทุกคนสามารถฝึกได้แรกๆอาจจะนั่งสมาธิสับประงกใช่ไหม
อืม
ง่วงบ้างสวดมนต์ไม่เป็นบ้างทำไม่ได้บ้างแต่พอทำนานๆ เป็นสัปดาห์เป็นเดือนทุกคนสามารถทำได้นั่งได้นานขึ้นเดินเดินจงกรมได้ดีขึ้นก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเออแม้แต่เด็กอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ยังฝึกได้งั้นผู้ใหญ่ทุกคน ทุกคนฝึกได้พัฒนาได้หมดเลยแต่เพียงแค่เราต้องต้องให้โอกาสเขาแล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
เป็นกัลยาณมิตรเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเขาเจริญพร
แล้วหลังจากที่เอ่อสามเณรน้อยทุกทุกทุกท่านเนี่ยค่ะที่ได้มีการฝึกเรียบร้อยแล้วมีปฏิกิริยาหรืออะไรต่อการที่กลับไปสู่เอ่อพ่อแม่ของเขาไหมคะ
อืม อืมสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือ ทำให้เขาคิดถึงพ่อกับแม่มากขึ้นเพราะความห่าง
ค่ะ
คิดถึงพ่อกับแม่มากขึ้นบางคนก็เข้าใจพ่อกับแม่มากขึ้นว่า เออมันไม่ง่ายนะ
อืม
ในในการที่จะเลี้ยงดูลูกของเขาพ่อแม่ก็เห็นความรัก ของพ่อกับแม่บางคนต้องมาเยี่ยมต้องมาคอยดูแล
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เราเห็นก็คือ เณรบางรูปคือมีมีใจที่อยากจะบวชอยู่ต่อ
อืม
คือยังไม่อยากลาสิกขาไปอาจจะมีความผูกพันหรือยินดีกับการเป็นชีวิตนักบวชหรือเป็นสามเณรน้อยนี่ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เปลี่ยนที่ติดตามไป
ค่ะ อืม
ตอนใหม่ๆกลับไปบ้านก็ยังสวดมนต์อยู่ เด็กบางคนก็ชวนพ่อแม่สวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอน
อืม ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกช่วยงานพ่อแม่ได้ ได้มากขึ้นกว่าเดิมไม่ไม่ค่อยขี้เกียจอันอันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองได้สะท้อนเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
ก็ผลจากการฝึกแต่ถ้าผู้ปกครองเอาไปต่อยอดต่อก็จะทำให้ตรงนี้มันอยู่มันอยู่กับเขานานขึ้นแต่บางอย่างมันก็ช่วงแรกก็จะดีแต่บางอย่างก็จะค่อยๆค่อยๆ
อืม อืม
drop ลงไป drop ลงไปก็เป็นตามปกติ
ค่ะ อืมแต่ว่านอกจากที่พระอาจารย์จะเป็นพระพี่เลี้ยงแล้วเนี่ยพระอาจารย์ยังเป็นเอ่อพระผู้ไปบรรยายเป็นวิทยากรด้วยใช่ไหมคะอยากให้พระอาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับการไปพูดบรรยายเป็นวิทยากรให้เอ่อคุณผู้ชมฟังหน่อยอะค่ะ
เจริญพร ไปบรรยายส่วนมากก็จะเป็น เป็นเด็กตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมระดับมหาลัยแต่ผู้ใหญ่ก็จะมีบ้างแต่ก็จะยังน้อย จากประสบการณ์จากการไปไปบรรยายพระอาจารย์มองว่า สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือคือคนทุกคนนะเขามีความดีอยู่ มีความดีงามอยู่ในตัวหรือว่ามีเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกงามได้อยู่แต่แค่เราไปช่วยรดน้ำให้กับเขาไปปลูกให้กับเขาอย่างที่พระอาจารย์ไปคือเด็กๆทุกคนเขาพร้อมที่จะรับธรรมะนะแต่เราต้องทำให้มันง่ายสำหรับเขาแล้วก็ไปแบบ
ค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรให้กับเขาเรามองเลยว่าพระอาจารย์จะไปเจอเด็ก วันนี้ เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายจะได้เจอเขาเราก็จะเตรียมสิ่งดีๆที่สุดที่ไปแบ่งปันให้กับเขางั้นสิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือเรื่องของเรื่องเล่าหรือนิทาน
ค่ะ
ซึ่งเราสอดแทรกธรรมะเข้าไปหรืออาจจะมีคลิปวิดีโอที่ให้ข้อคิดสั้นๆเราก็เปิดให้เขาไปให้เขาดูแต่ไม่ใช่ให้ดูให้ขำๆสนุกอย่างเดียวแต่เรามีแง่คิดมีคติธรรมว่า
อืม
คลิปนี้คนนี้เรื่องนี้มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้อย่างไร
ค่ะ
งั้นเวลาเรา รู้สึกเหนื่อยรู้สึกขี้เกียจนะ คนที่แย่กว่าเราคนที่ลำบากกว่าเราแต่เขาขยันเขาสู้ชีวิต
อืม
เขาก็พัฒนาตัวเองได้เขาก็จะให้กำลังใจเด็กๆแบบนี้เจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราได้คุยเกี่ยวกับว่าธรรมะเนี่ยสามารถนำพาชีวิตเราให้ไปประสบความสำเร็จในช่วงชีวิตหนึ่งได้แล้วนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะสำหรับคนที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจนะคะพลาดไม่ได้กับคิดการไกลในช่วงที่สองค่ะ
อืม
คิดการไกล